สวัสดีครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะฮะ แล้ววันนี้ครับผมเราอยู่กับเกม Ragnarok Landverse นั่นเองนะฮะ โอ้โห บอกได้เลยว่าตอนนี้คนเล่นเยอะมากนะฮะ แล้วเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยก็กำลังจะเปิดด้วยเช่นกัน วันนี้ผมก็เลยจะมาทำคลิปใน หนึ่ง วันเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้างนั่นเองนะฮะ จะเป็นพวกแบบ quest ประจำวัน stamina ที่เราต้องใช้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะไม่รวมแบบพวก quest Battle Pass อะไรต่างๆนะเพราะว่าผมว่าซีซั่นต่อไปเนี่ย quest อาจจะเปลี่ยนแปลง เอาแบบ basic basic พื้นฐานในสิ่งที่เราต้องทำทุกๆวันก่อนละกันเนอะ เริ่มต้นมาเนี่ยไปที่อิสลูดก่อน ตื่นเช้ามาเข้าเกมนะฮะ ใครที่อยู่อาเบอร์ต้าเนี่ยก็สามารถนั่งเรือไปได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยู่เมืองอื่นเนี่ยก็สามารถ warp ไปได้ จากอาเดบารันไปอิสลูดจากพอนเทล่าไปอิสลูดนะฮะ อิสลูดก็คือเมืองนักดาบ โดยพอมาถึงเมืองอิสลูดเนี่ยก็คือขึ้นไปตรงเลขแปดนะฮะ ก็คือทางด้านตอนเหนือของเมืองนั่นเองมาขึ้นไปปุ๊บแล้วจะสังเกตได้ว่ามันสามารถรับ quest ป้ายได้อยู่นี่แล้วก็กดคุยกับป้ายเลย แต่ว่ารู้สึกว่าคนที่จะสามารถรับ quest ป้ายเนี่ยจะต้องมีเลเวลห้าสิบก่อนนั่นเองนะฮะจะสามารถมาทำได้โอเคครับผมแล้วก็อันนี้แทรกมานิดนึงแล้วกันนะฮะสำหรับคนที่มีตัวละครเกินเลเวลห้าสิบเนี่ยเกินสองตัวเกินสามตัวขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็นเทคนิคพิเศษเลยในการทำ quest ประจำวันให้เสร็จเร็วแบบไม่เกินสามนาทีเดี๋ยวผมจะอธิบายตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับช่วงแรกๆเนี่ยจะเป็นการทำ quest ประจำวันแบบปกติก่อนแล้วกันเนอะโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีปกติกันก่อน ถามว่าทำ quest ประจำวันไปเพื่ออะไร เพื่อรับ Adam Blessing นั่นเองนะครับ มันจะเป็นอันนี้เลย โดย Adam Blessing เนี่ยจะมีส่วนสำคัญในการเติบโตของตัวละครมากๆ เพราะว่าใช้ในการตีบวกอาวุธ ใช้ในการ enchant หรือว่าออฟเสริมอาวุธนั่นเองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธชุดก่อนเนี่ยก็คือใช้อดัมทั้งสองอย่างเลยสำคัญมากๆ มาเราก็กดไล่รับทีละ quest เลยแล้วกันเนอะ Defeat Monster ตามหาผ้าคลุม ขุดแร่ไปช่วยทหารนะฮะ ไอไอ quest ช่วยทหารเนี่ย ถ้าเรามี Orange Potion ถึงเพียงพอเนี่ยมันจะเสร็จ quest เลยนะครับเนี่ยก็อย่าลืมพกมาด้วย Orange Potion แล้วก็ Package Delivery ผมแนะนำว่าจดไว้ด้วยทุกคน แปด สอง เก้า สาม สาม หนึ่ง โดยไอ้เลขแพ็กเกจเนี่ยแต่ละวันมันจะไม่ซ้ำกันเลยนะอ่ะพอจดแล้วเสร็จปุ๊บก็รับเลย Baki Exorcist โอเคสำหรับคนที่ซื้อ วี ไอ พี ไว้เนี่ยจะสามารถรับได้ครบทุก quest เลยนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ซื้อ วี ไอ พี ไว้เนี่ยจะรับได้แค่ห้า quest เท่านั้นเออแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเดินแบบง่ายๆเลยแล้วกันนะครับถือว่าแบบเดินเป็น step step เนอะทุกคนสามารถมาลอกลายได้ในทุกๆวันเลยหลังจากที่เรารับครบทุก quest แล้วเนี่ยก็ออกเดินทางเลยฮะนี่เดินตามผมมาได้เลยนะทุกคน มาแล้วก็จุดแรกที่เราจะคุยเนี่ยก็คือตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ลองดูนะฮะเนี่ยมันจะเจอมันจะเจอผ้าพันคอของไอตัวไลล่าที่มันทำหายนะฮะกดปุ๊บโอเคเรียบร้อยคราวนี้ยังไม่ต้องรีบไปส่งทุกคนเดี๋ยวเราไปอาเบต้าก่อนไปส่งแพ็กเกจ เดี๋ยวเราจะไปตรงนี้นะครับ จะไปตรงเลขหนึ่งนี่ตรงแถวๆตรงนี้เลย โอเค น่าจะถึงแล้ว จุ๊บ โอเค คุยกับตัวนี้เลยครับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เลย แล้วก็กรอกไอ้เลข Package Delivery ที่เราจดไว้เมื่อตะกี้นะครับ ของผมสำหรับวันนี้ก็คือ แปด สอง เก้า สาม สาม หนึ่ง ปึ๊บปึ๊บ โอเค เสร็จเรียบร้อย รวดเร็ว แล้วก็วาร์ปมาที่ตรงกลาง ถึงจังหวะนี้เนี่ย เราจะวาร์ปไปพายอนทุกคน เมืองพายอนนะฮะ แล้วก็พอวาร์ปมาถึงเนี่ย ผมแนะนำว่า save ที่พายอนเอาไว้ แล้วก็เปิดคลัง เอาไอ้นี้ออกมาทุกคนนี่ mining pickaxe สามารถซื้อได้ใน map ขุดเลยนะครับ ราคาไม่แพงเนอะซื้อครั้งเดียวใช้ได้ยาวๆเลย เดี๋ยวเราจะไปทำ quest ขุดกัน แล้วก็ออกทางด้านขวาพายอนมาครับผม ก็เดี๋ยวเราจะออกด้านขวาอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ map ต่อไปก็คือลง ว่าง่ายๆก็คือสตาร์ทจากพายอนน่ะก็คือขวา ขวา แล้วก็ลง แล้วก็สำหรับ map ขุดแร่เนี่ยมันจะเป็น map พี เค นะครับยังไงก็ระมัดระวังกันด้วย เราอาจจะมาเสียชีวิตในนี้ก็เป็นได้ ยังไงก็เตรียม wing หรือว่าเตรียม teleport ไว้ด้วย โอ้โห wing เหลือ หก อันสบายแล้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราจะหาแร่ หาแร่ที่เราสามารถขุดได้นั่นเองนะฮะ ไม่จำเป็นต้องขุดแร่แบบระดับ Legendary นะทุกคน จริงๆ แค่เป็นแร่แบบแร่แร่ก็พอแล้วอะ quest มันแค่ให้เราขุดเฉยๆ อันนี้โดนขุดไปแล้ว โอ้เจอแล้ว โอ้อันนี้แม่งขุดไปแล้วนะ โอ้เจอแล้ว โอ้อันนี้ก็มีคนขุดไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว เรายังไม่ได้ใส่ โอ้โห แม่งไม่ใช่มีคนขุดไปแล้วนะ ยังไม่ได้ใส่จอบ ยังไม่ได้ใส่ pickaxe <laughs> เฮ้ย นี่ไงได้แล้ว โอ้โห โอเค ก็รอมันขุดไปเรื่อยๆนะครับจำนวน สิบ ครั้งเนอะทั้งหมด ระมัดระวังด้วยทุกคนเวลาแบบมีสัตว์เลี้ยงเดินเข้าจอมา ก็คือมีคนเดินมานะฮะ เอ้า แร่หายเวรกรรม ไอ้แร่เมื่อกี้ถึง limit ของมันแล้วนะฮะ อันนี้น่าจะได้ไหม โอเค โอ้อันนี้สบายเลยทุกคน อยู่ตรงมุมแบบอับสายตาผู้คนด้วยหรือเปล่า ก็ขุดไปเรื่อยๆ สิบ ครั้ง ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมี quest ขึ้นตรงมุมจอนะฮะ โอเค เรียบร้อย quest เสร็จนะครับ เรียบร้อย แล้วก็กลับเมืองเลย ก่อนที่เราจะเสียชีวิตนะฮะ โอ้โห ตอนนี้เลเวล เก้าสิบ และเสียชีวิตทีร้องไห้แน่นอน <laughs> มาแล้วก็กลับมาที่เมืองนะครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมบอกให้ save ไว้ที่พายอนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำ quest ที่พายอนต่อ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ warp ไปที่ warp บนนะฮะ นี่เลขเก้าแล้วก็อันนี้ทำให้เป็นนิสัยเลยนะทุกคนว่าเวลาไปไหนก็ตามเนี่ยให้พก B-wing ติดตัวไว้ด้วย เพื่อที่ว่าเวลาเรากลับเมืองเนี่ยเราจะได้แบบมีให้กดกลับเมืองเนอะจะได้ไม่ต้องเดิน เดี๋ยวเราจะวิ่งไปเข้าถ้ำตรงเลขเจ็ด นี่ตรงนี้เลยแล้วก็เข้าถ้ำไป แล้วก็เราจะไปที่พายอน cave ชั้นสองนะฮะ หุยมีศพพี่สาวนอนอยู่หน้า warp ให้ตายเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตรงเลขแปดครับผมนี่ตรงนี้เลย ตรงที่เมาส์ผมชี้อยู่นะฮะ แล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตรงนี้ฮะ นี่ตัวตัวนี้เลย บากิปึ๊บปึ๊บแล้วมันจะให้ quest เรามาก็คือให้ฆ่า Soldier Skeleton ยี่สิบ ตัว Archer Skeleton สิบ ตัว แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยจริงๆเราปล่อย auto ไปได้เลยนะทุกคน เพราะว่าจริงๆอ่ะ quest ประจำวันอ่ะมันมี quest ฆ่ามอน สามร้อย ตัวอยู่แล้ว ตรงนี้ก็คือเราปล่อยอันนี้ไปได้เลยทุกคนเนี่ยปึ๊บปึ๊บ ปล่อยมือ แล้วก็ให้ bot มันตีไปเรื่อยๆ ทิ้งไว้ประมาณสัก สิบ นาที สิบห้า นาทีเนี่ยก็จะเสร็จได้มอนครบ สามร้อย ตัวด้วย แล้วก็เสร็จไอ้ quest นี้ด้วยนะฮะ โอเคครบแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาคุยส่ง quest เลยปึ๊บปึ๊บโอเคเรียบร้อยแต่ว่าอย่าเพิ่งกดกลับนะทุกคนอย่างที่บอกเลยว่ามันมี quest ให้ตีมอนครบสามร้อยตัวด้วยเดี๋ยวเราจะ warp กลับชั้นหนึ่งไอพายอน cave ชั้นหนึ่งที่เราผ่านมาเมื่อกี้ เข้า warp แล้วก็ปล่อย auto ได้เลยทุกคนมันเป็นเวลาของเราแล้วปล่อย auto เลยยาวๆจนกว่าไอทรายตรงนี้จะครบสามร้อยอันทุกคนเนี่ยอีทรายเนี่ยไอ monster remnant เนี่ยก็คือ bot ไปเรื่อยๆเลยไอชั้นหนึ่งเนี่ยมอนเยอะฮะแล้วก็คนน้อยด้วย
A few moments later.
มาแล้วครับผมทุกคนครบสามร้อยแล้วเมื่อกี้ฟาร์มเพลินไปหน่อยสามร้อยสิบเก้าอันนะฮะแล้วก็ปิด bot เลยแล้วก็กลับเมืองพายอนโอเคพอกลับเมืองพายอนปุ๊บก็กลับอาเบอร์ต้าเลยฮะกลับไปส่ง quest กันอันนี้คือเราทำ quest ประจำวันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็กลับไปส่งเลยจริงๆ warp ไปพอนเทล่าก็ได้นะ warp อยู่ใกล้ๆมาไล่ส่งทีละ quest เลย quest แรกฆ่า monster สามร้อยตัวเสร็จเรียบร้อย quest ที่สองตามหาผ้าพันคอเสร็จเรียบร้อย quest ที่สามขุดแร่เสร็จเรียบร้อย quest ที่สี่ให้ Orange Potion เมื่อกี้เราก็ส่งไปแล้วเรียบร้อย quest ที่ห้าส่งแพ็กเกจเรียบร้อย quest ที่หกบากิก็คือไปตี Soldier Skeleton Archer Skeleton เมื่อกี้นะฮะส่งเลยเรียบร้อยครับผมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ Adam Blessing มาสามสิบเม็ดนั่นเองนะครับสำหรับคนที่ Battle Pass Level สิบสี่เนอะแต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่มี Battle Pass Level สิบสี่เนี่ยหรือว่าไม่มี Battle Pass เลยเนี่ยก็จะได้ประมาณวันละสิบแปดเม็ดต่อวันก็จะเสร็จสิ้นของการทำไอ้ quest ป้ายประจำวันไปแล้วเนอะแล้วก็สำหรับใครที่แบบจะทำ quest Battle Pass เนี่ยก็สามารถมาคุยได้ตรงนี้ซึ่งมันก็จะมี quest Battle Pass ให้เราเลือกอยู่นะครับเป็นขุดแร่บ้างเป็น quest ฆ่าคนบ้างอะไรก็ว่าไปเนอะ โอเคแล้วก็เมื่อกี้จะเป็นวิธีปกตินะครับแล้วก็ตอนนี้จะเป็นวิธีสำหรับคนที่มีตัวละครเกินเลเวลห้าสิบสองตัวขึ้นไปนั่นเองนะฮะก็คือเราจะเอาตัวละครที่เลเวลเกินห้าสิบเนี่ยมารับ quest ประจำวัน quest ที่มันง่ายๆอย่างเช่น quest ส่ง orange quest ตามหาผ้าพันคอที่หายไป quest ส่งแพ็กเกจอันนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะครับรับส่งแพ็กเกจก็ได้ก็คือตัวละครหนึ่งเนี่ยรับสาม quest แล้วก็ log out อีกตัวละครหนึ่งแต่ตัวละครผมมันเลเวลไม่ถึงห้าสิบไปดิทุกคนมารับ quest ป้ายไม่ได้ <laughs> เฮ้ยสมมุติว่าตัวละครนี้มันถึงเลเวลห้าสิบใช่ปะเราเอาตัวละครที่สองที่ถึงเลเวลห้าสิบเนี่ยไปรับ quest เหมือนตัวละครแรกเลยก็คือผ้าพันคอที่หายไปส่งแพ็กเกจแล้วก็ส่ง Orange Potion เนี่ยมันก็จะครบหก quest พอดีคือสองตัวละครสามตัวละครสี่ตัวละครที่มันเกินเลเวลห้าสิบใน ไอ ดี ของเราเนี่ยเราสามารถเอามันมารับ quest ประจำวันได้หนึ่ง ไอ ดี สามารถทำได้หก quest เนี่ยก็คือถ้าเรามีตัวละครเยอะๆเนี่ยเราแบ่งแบบตัวละครแรกสอง quest ตัวละครที่สองอีกสอง quest ตัวละครที่สามอีกสอง quest ก็ได้รวมเป็นหก quest อะไรประมาณนี้นะฮะผมว่ามีสามตัวละครน่ะกำลังดีทำแค่ quest ส่ง Orange Potion กับตามหาผ้าพันคอเนอะสอง quest ง่ายๆเพราะว่ามันจบใน Izlude มาแล้วก็ เดี๋ยวเราจะใช้ stamina ครับผม เมื่อกี้เราใช้ สิบ stamina ในการขุดแร่ไปแล้วใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราจะมาใช้ เก้าสิบ ที่เหลือกัน เก้าสิบ ที่เหลือเราเข้าตรงนี้เลยทุกคน เดินขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ลากกล่อง กล่องที่เราต้องการจะเปิดเนี่ยขึ้นมาไว้ตรงคีรัตกล่องที่มันขายของได้ง่ายๆเนี่ยก็จะเป็นกล่อง แปด มีเสื้อกล้ามอยู่นะครับ แล้วก็กล่อง เจ็ด จะมีกางเกงในอยู่ สองชิ้นเนี้ยขายค่อนข้างง่าย แต่หลังๆก็ไม่ง่ายแล้วนะ คู่แข่งเริ่มเยอะแล้วนะ หรือว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกก็เปิดกล่องที่มันแบบเลเวลสูงสุดก็ได้ทุกคน ผมเปิดกล่อง เก้า เลยแล้วกัน มันจะได้ Miracle Medicine ก็คือไอยาเลดิกเนี่ย เนี่ยไอยาพวกเนี้ยที่มันเอาไว้กดเอา อี พี เนี่ย มา แล้วก็ run ไปเลยทุกคน ปึ๊บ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  ไหนได้อะไรมาบ้าง ได้หมวก รองเท้าบูท ไอ้พวกของรูต่างๆที่เราคิดว่าเราน่าจะได้ใช้ในอนาคตเนี่ยเก็บไว้นะทุกคนเผื่อเรามีโอกาสได้ซ่อมใช้ซ่อม โอเคพอน้ำหนักเกินปุ๊บหรือว่าช่องเต็มปุ๊บเนี่ย โอเคแล้วก็เปิดต่อเลยทุกคน ยาวๆไปหุยได้อาบาเลสมาด้วย โอเคครับผมหลังจากที่เราใช้ stamina จนหมดแล้วขายของเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำการซื้อของที่เราจะใช้ในการปล่อย bot ต่อจะได้แบบไม่เสียเที่ยวเนอะของผมเนี่ยเวลาปล่อย bot ผมจะพก orange หนึ่งร้อยแปดสิบขวดยาไวเร่งรวมแล้วสิบขวดเนอะแล้วก็บีวิงผมพกสามโอเคตอนนี้น้ำหนักมันจะเกินนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เอาพวกของที่เราเปิดจากกล่องเนี่ยไปฝากคาฟ้า เอ่อแล้วก็เหลือเหลืออีกอย่างที่ที่เราต้องทำนะครับก็คือไปซื้อขวด stamina ประจำวันเนอะแต่ว่าอันนี้สำหรับเฉพาะคนที่มี moonstone เท่านั้นนะจริงๆมันมีเกือบทุกเมืองเลยนะทุกคนของผม warp ไปซื้อที่กิฟเฟนแล้วกันนี่หา เอ็น พี ซี ที่มันหน้าตาแบบไอตัวเนี้ยทุกคนเนี่ยที่พายอนที่พอนเทล่าก็มีเหมือนกันคุยกับตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ซื้อสองขวดซื้อได้วันละสองขวดนะครับจะเป็นขวด stamina เนอะราคาหนึ่งร้อย moonstone เวลากดใช้เนี่ยเนี่ยมันจะได้นี้มาเวลากดใช้เนี่ยคือเราจะได้สองร้อย stamina โอเคก็ผมเสร็จเรียบร้อยนะสำหรับสิ่งที่ต้องทำประจำวันสำหรับคนที่เล่น Ragnarok Landverse แล้วอยากจะให้ตัวละครเนี่ยมันเติบโตอย่างเต็มที่ในแต่ละวันนั่นเองนะฮะหลักๆเนี่ยก็คือจะมีทำ quest ประจำวันใช้ stamina ซื้อขวด stamina ราวๆนี้นั่นเองนะครับยังไงก็ถ้ามันมีอะไรที่ต้องทำประจำวันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเสริมให้อีกทีละกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักผจญภัยเรานักเดินทางทุกท่านละกันนะครับถ้าคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz กันไว้ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวไว้ถ้ามี trick อะไรดีๆอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนให้ละกันสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนยังไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปแล้วผมบ๊ายบาย peace